โรงทานสำนักนะครับอ่ะถือกล้องให้เห็นกูหน่อยนะเออตรงนี้ดูซ้ายดู อันนี้ภายนี้นี่โรงทานนะครับโรงทานสำนักวิมานอสูรนะครับแดกดีดูคนนะครับแต่ดูแต่ละคนดูหน้าก่อนดูหน้าแต่ละคนนะครับที่ผ่านการเสริมเสน่ห์เมตตาของสำนักนะครับนะดูหน้านะครับ สวยทุกคน อีนี่กูบอกให้ลดน้ำหนักอีสัตว์ อีลายจุดดาเมเชียนมึงมาต่อแถวแดกลูกชิ้นแล้วแดกน้ำแข็งใสแล้ว ดูนะครับดูนะครับนี่นะครับ ดูคนนะครับดูของเขิงนะครับ ของกินแบบ มารักษาแถมยังมีของกินให้ครับมีที่ไหนนะเห็นไหมอ่ะสมชายดูนะครับของกินโอ้โหไอสัตว์ไทยแม่มึงนี่ กูใช้มึงอีกแล้วอ่ะดูนะครับอันนี้ ของกินนะครับของกินมีข้าวนะครับมีข้าวนะครับอันนี้บ้ากามนะครับไอ้บ้ากามนะครับผมนะ บ้ากามมาแล้วนะครับเอาลูกชิ้นมาให้นะครับ อันนี้ดูนะครับคนก็มาตักข้าวกันนะครับคือใครมาร่วมโรงทานก็คนที่เข้ามาจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับได้กินนะมีปลาพงปลาแห้งอะไรต่างๆนะครับก็บ้านๆนะครับนะทางเราก็ เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าแม่นะครับผมนะโรงทานนะครับตอนนี้นะเออมาช่วยประจำเลยนะครับนะขอให้เป็นนางฟ้านะครับผมนะ เออขึ้นสวรรค์ชั้น จาตุมหาราชิกานะครับนะดูครับนะ เอพุ่งเย็ดก็แดกแล้วนะครับตอนนี้นะโอ้โหนะครับนะปากบวมเลยครับ โรงทานนะครับนะ นะนี่ก็เป็นตัวแผนกแม่ครัวนะครับก็ นั่งกินกันใหญ่เลยนะครับก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆนะ ทุกอย่างนะครับตอนนี้อันนี้คือโรงทานที่ได้สร้างมาเพื่อให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับผมนะ
อันนี้ศพ
อันนี้อันนี้ศพไร้ผีไปเมื่อเช้านี้นะครับ นะดูนะครับโรงทาน นะดูรายละเอียดนะครับนะโรงทานต่างๆนะครับเด็กนะครับเด็กก็มานะครับนะก็มีน้ำแข็งใสมีอะไรต่างๆนะครับก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ ดูคนนะครับนะเขาก็ อิ่มนะครับนะอิ่ม อิ่มท้องอิ่มบุญด้วยนะครับใครที่มาร่วมก็อนุโมทนาบุญแล้วกันนะครับที่เอาของเขิงมาวางไว้นะครับ นะคนเรากินได้แค่อิ่มนะครับประมาณนั้นนะหิวยังไงอิ่มแล้วก็จบกันนะครับ นะผมก็ นะบรรยากาศนะครับนะคนระหว่างรอคิวก็มีน้ำเนิ้มอะไรต่างๆมาเลี้ยงนะครับดูนะ น้ำเนิ้มทุกอย่างเนี่ยนะครับเขาก็มานั่งรอกันนะครับเป็นไงบ้างหลับแล้วตอนนี้ รอมันตื่นมาก็ดีไอ้เหี้ยหลับแล้วมึงรอมึงรอมันจะตื่นอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันบ่นในใจเมื่อไหร่กูจะได้กลับบ้าน รอมันตื่นจะไปปลุกนะตื่นมาแล้วมันจะสดชื่นหรือเปล่าแล้วจับอาบน้ำมนต์อีกรอบนึง แล้วจะดีขึ้น อันนี้ครับดูนะครับ นะของกินนะครับ นะ อันนี้ก็หมานะครับผมนะไอ้ซาโบ อีฮา ไม่ใช่หมาผมหรอกครับหมาข้างบ้านแต่มาอยู่กับผมกลายเป็นหมาผมไปแล้วนะครับใช่ไหมซาโบ ไฮโบ ฮะ บูลลี่บูลลี่ซาโบนะครับบูลลี่นะครับ นะ นะอันนี้ก็นะครับดูของกินนะครับของกินนะโอ้โหนะครับของกินนะครับนะ ดูหน้ายิ้มแย้มนะครับของผู้กินอีอ้วนกูบอกแล้วไงไอสัตว์มึงแดกอะไร โอ้โหอีฮามึงแดกข้าวซะเยอะเลยอีฮา ลดหน่อยเดี๋ยวมึงลดไม่ได้กูบอกเลยของสุขภาพ นะครับเออเห็นของแดกปีใส่เลยอีฮานี่นะครับไอสัตว์ต่อแถวแดกหวานเย็นนี่เฮีย ต่อแถวแดกน้ำแข็งใสนะครับดูนะครับน่าเนี่ยนะ แต่ว่าผมได้กินไหมผมกินข้าวไม่ได้นะครับแต่ผมมีอกอิ่มใจนะครับนะคนที่มาทำมาช่วยมันก็คือ ได้บุญไปครับอิ่มบุญกันเนี่ยคือการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดหรอกครับคนที่เดือดร้อนคนที่ไม่มีค่ารถมารักษาหรือว่าคนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะ คือผม สร้างโรงทานนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับแล้วใครอยากจะมาทำก็มาทำกันอันนี้ก็เป็นเบื้องยวน นะ เบื้องยวนของนางพันธุรัตน์นะครับยักษ์ศรี นะอันนี้นะครับมเหสีเอกของผมนะครับใครอยากเจอเมียผมเนี่ยครับเมียผมสวยไหมครับ บรรดาเมียสองเมียสามเมียสี่เมียห้าอย่าเสือกขึงนะไอสัตว์อันนี้เมียใหญ่กู นะ ไอสมชายบ้ากามกำลังจีบอยู่ครับตอนนี้ นะดูนะเขาเรียกว่าโรงทานนี่คือโรงทานจริงๆนะครับใครที่มาร่วมโรงทานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะเราได้เห็นนะครับแล้วเขาได้กินนะครับ คนที่เดือดร้อนนะครับลองมาดูบรรยากาศเนี่ยนะครับผมนะของผมนะสำนักคนก็เริ่มมากันนะทุกอย่างนะครับ มันคือบุญกุศลแหละนะครับบุญกุศลมาร่วมกันก็ได้นะครับนะดูอีกุมารยักษ์ครับอีสัตว์แดกอีกแล้วนะครับถือมาเติมครับอีเหี้ยเปิดมาเจอกูเลยอีห่า นะครับ กูแดกยังไม่หยุดเลยครับนะอันนี้ก็ใครที่จะมานะครับผมอันนี้จะเป็นร่วมบุญนะครับผมนะ เททองหล่อพญายมนะครับองค์พญายมนี้นะครับประมาณปลายปีนี้ผมหล่อพญายมนะครับ นี่ก็เป็นแผนกนะครับใครไม่มีข้าวมาอะไรมาก็มาที่นี่ได้นะครับผมนะข้าวน้ำต่างๆก็จะมีเสื้อนะครับอันนี้ก็นั่งอ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่านั่งติดเมียเมียไม่อยู่ นะครับอันนี้ก็พบรักกันที่สำนักนะครับผมนะโอเค มนรักปากกล้วยนะครับ นี่ก็วิธีคนคนนั่งรออยู่นะครับคนนั่งรออยู่นะเออมันก็นั่งรอกันอยู่นะครับอันนี้ก็สักยันต์นะครับใครมาสักก็ได้นะครับอันนี้คือเฮงครับไอสัตว์เฮงครับเลยมาสักเพิ่มเรื่อยๆนะครับบนได้ก็มาสักครับตอนนี้ใกล้เต็มตัวแล้วใช่ไหมมึง นี่คู่รักกันนะครับผมนะโอ้โหนะไอผู้หญิงทำของใส่ผู้ชายนะครับ เลยได้แฟนห่างกันเป็นรอบเลยนะครับกูห่างกันกี่ปี ฮะสิบสี่โหไอสัตว์ไอดอลเลยมึง มีอะไรดีปะ ฮะไหนบอกดิ แหม คือแรกๆก็สักกันมึงดูที่ลายสักลายสักกูนี่เริ่มชักเริ่มเต็มแล้วตอนเนี้ยบนได้สัก ได้เยอะไหมถามดิ โหดูท้องนะครับนะเขาบนได้นะเขาก็มาสักเรื่อยๆนะครับสักสักสักไปสักมาครับเริ่มเต็มแล้วนะครับอันนี้นะอืมอันนี้ก็ลาย นะครับ พญาสปุรินะครับพญาสปุริอันนี้นะครับนะเป็นลายใหม่ของเราอีกนะครับผมนะ หลายแบบนะครับอันนี้ก็คือจะสวยสดงดงามนะครับของสำหรับสักแบบท่ากระดูกสันหลังไปเลยนะครับนะโชคลาภนะครับป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับสำนักนี้นะ อันนี้ก็สักอาจารย์หนุ่มนะครับผมนะ นี่อันนี้ผัวมานั่งมองเลยครับผมนะไม่ใช่นะหึงอาจารย์หนุ่มเฮีย อ๋อไม่ได้หึงนะครับผมนะโอ้โหอันนี้ดูลายนะครับ สวยนะครับนะที่บอกว่าของเราไม่เหมือนใครครับมีที่เดียวในโลกนะครับนะพวกนี้นะครับมันคืออสูรนะอันนี้ก็ อาจารย์ออยยัดดุนะครับอุ้ยไม่ใช่เฮียเฮ้ยชื่อครับอาจารย์ออยนะครับนะอาจารย์ออยเข็มดุครับ ดูครับ ออยเข็มดุนะอันนี้เริ่มนะครับผมนะ อ่าเป็นไงเจ๊ไหม เจ๊ไหม ไม่เจ๊ อ่ะมึงพูดพม่าอะไรเจ๊ไหม ได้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 โอเคมึงพูดมึงพูดแบบให้คนพม่าไงแบบดึงดูดหน่อยดิอ่าดึงดูดหน่อยดึงดูดหน่อยพม่าเรียกมาสักหน่อยเร็วเร็วสิ เลซี่อิสะ มาดาบู เอออันนี้พม่าก็มานะครับของเราต่างชาติเยอะครับนะเออไหนดูลายดิอันนี้โอ้โหวันนี้ก็มาตาโปลินะครับนี่สี่แถวเดินเส้นนะครับอันนี้ก็เป็นยาวเนาะลายใหม่
ก็นี่เป็นกำไรปู่
โอเคกำไรปู
แล้วนี่ก็อ่าไอ้
อ๋อเขาเอากำไรปูอันนี้แล้วก็เป็นจะซับโอเคได้จบนะครับอันนี้เอากำไรปูกับเบญจทรัพย์นะครับวันนี้น่าจะเย็นนะครับอีเหี้ยเมื่อไหร่มีหยุดแดก อีสัตว์แดกไม่หยุดครับดูนะครับเติมนะงวดนี้ไม่เข้านะกูจะจับมึงต้มยำแดกแล้วไอสัตว์ เออนะแต่ละคนนะครับคึกคืนเลยคึกคืนครับมาได้นะครับที่สำนักวิมานอสูรนะครับมาสักกันนะครับลงทงลงทานห้องสักนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะสะอาดสะอ้านนะครับผมนะถูกหลักอนามัยนะครับผมนะทุกอย่างนะครับ นะคนข้างในก็รออยู่ครับรอผมนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำพิธีแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูในไลฟ์สดผมต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะนะครับสวัสดีครับผม